พระหลวงตา ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างหาได้ยาก ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่มีปัญญาละเอียดอ่อน ในการรู้อริยสัจสี่หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนมีท่าทางเรียบร้อย หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนสดับรับฟังแล้วจำได้มาก หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นธรรมกถึก หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นคนปฏิบัติเคร่งตามวินัย หาได้ยาก อีกสูตรหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่เป็นคนว่าง่ายสอนง่าย หาได้ยาก พระหลวงตาที่รับคำแนะนำไปปฏิบัติให้เป็นอย่างดี หาได้ยาก พระหลวงตาที่ยอมรับคำตักเตือนโดยเคารพเอื้อเฟื้อ หาได้ยาก พระหลวงตาที่เป็นธรรมกถึก หาได้ยาก พระหลวงตาที่ปฏิบัติเคร่งตามวินัย หาได้ยาก ภิกษุทั้งหลาย พระหลวงตาที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล หาได้ยาก